พี่น้องเอ้ย ไม่ต้องนุ่งไม่ต้องนั่งมาแล้ว ขาเขอจะพังช่างหัวมารดามัน พี่น้องครับ วันนี้มีเรื่องจะพูด แต่จะพูดไม่นานเพราะว่าวันนี้รายการยาวนานไปผิดปกติเดี๋ยวคุณประพันธ์จะขึ้นช้า แต่ว่าจะเอาอะไรบางอย่างเล่าให้ฟังสั้นๆก่อน และพรุ่งนี้จะมาต่อเป็นชุดใหญ่ คนเราเนี่ย เวลามันตอแหลเนี่ยนะ พอเห็นว่ามันตอแหลแล้วเนี่ยเราก็เลยสงสัยว่า เพิ่งจะมาตอแหลตอนนี้หรือว่าโดยสัญชาติสันดานดิบดั้งเดิมมันตอแหลมาตั้งนาน ผมก็เลยไปค้น ข้อมูลเก่าๆ พี่น้องครับ คนเราเนี่ยเวลาถูกเขา ประนามหรือว่าตั้งฉายาเช่นเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นเนี่ยนะมันต้องมีพื้นฐานที่มาที่ไปใช่ไหม มันไม่ใช่จู่ๆแล้วจะมาบอกว่าไอ้หัวถุงยางไอ้คนเอาดีใส่ตัวชั่วใส่คนอื่นไอ้ตอโลตอแหลใช่ไม่ใช่พี่น้อง เอาละ เรามาดูเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่น สามสิบเอ็ดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ สิบสี่ปีที่แล้ว สิบสี่ปีที่แล้ว นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ พูดด่าชวลิตยงใจยุทธไว้ดังนี้ การกู้เงินจาก ไอ เอ็ม เอฟ เป็นการแสดงให้เห็นถึงความล้มเหลวในการบริหารงาน การสร้างภาพว่าสามารถกู้ได้เร็วและสะดวกโดยไม่ได้อธิบายถึงเงื่อนไขของการกู้ที่จะผลักภาระให้ประชาชนเช่นการให้รัฐวิสาหกิจขึ้นค่าบริการสิ่งเหล่านี้รัฐบาลทำไม่ถูก และไม่ควรที่จะ เสียสละชาติบ้านเมืองโดยการกู้เงิน ไอ เอ็ม เอฟ กรกฎาคม กรกฎาสิงหากันยาตุลา สี่เดือนให้หลังพอนายชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรี อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ที่มีวอมาหามไปเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกพูดถึง ไอ เอ็ม เอฟ ว่ายังไงพี่น้องสี่เดือนให้หลัง พูดอย่างนี้จะบอกว่า ไอ เอ็ม เอฟ ล้มเหลวทั้งหมดเลยก็ย่อมไม่ได้ ไทยไทยมีความจำเป็นที่จะต้องเข้าโครงการและหาวิธีเสริมทุนสำรองนโยบายต่างๆก็มีปรับตามสถานการณ์เพราะฉะนั้น ไอ เอฟ ไอ เอ็ม เอฟ ยังมีความจำเป็น เห็นหรือยังพี่น้อง สี่เดือนก่อน มันไปด่าเขาพอมาสี่เดือนหลังพอมันเป็นรัฐบาลมันบอกว่ามีความจำเป็น คุณคุ้นหูไหมพี่น้อง ยี่สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ด่าสมัครสุนทรเวช ด่าว่ายังไง ถ้ามีความอยากก็คืออยากเข้าไปทำงาน แต่ถ้าไม่ได้ทำงานประชาชนไม่ให้โอกาสไม่สามารถมาตามระบบไม่ต้องห่วงหรอกครับ ผมจะยอมรับคำตัดสินของประชาชนผมจะได้เป็นหรือไม่อยู่กับประชาชนครับ ฟังให้ดีๆพี่น้องคำพูดต่อไปนี้ แต่ผมจะต้องต่อสู้ด้วยตัวเอง ไม่เป็นนอมินีหรือหุ่นเชิดให้ใครขอบพระคุณครับ ไปด่าสมัครสุนทรเวชว่าเป็นหุ่นเชิด แล้วยกยอตัวเองว่าผมจะต้องต่อสู้ด้วยตัวเองไม่เป็นนอมินีหรือหุ่นเชิดให้ใครขอบพระคุณครับขออนุญาตสุเทพเทือกสุบรรณมาหรือยัง ขออนุญาตเนวินชิดชอบมันหรือยัง ขออนุญาตพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหรือยัง ใช่ไม่ใช่พี่น้อง อย่างนี้เขาเรียกว่าตอแหลหรือเปล่า อ่า อันนี้เจ็บ สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยสี่สิบหก แปดปีที่แล้วพี่น้อง ให้สัมภาษณ์รายการคมชัดลึกที่ ยู บี ซี มีบอกให้เสร็จนะว่าที่ไหน ผมพร้อมที่จะทำงานในพรรค โดยไม่มีตำแหน่งใดๆ แต่จะออกจากพรรคก็ต่อเมื่อ ประชาธิปัตย์ละทิ้งอุดมการณ์ บริหารพรรคไม่เป็นไปตามแนวทางที่ประกาศไว้ และวันที่ผมไม่อยู่ประชาธิปัตย์คือวันที่ผมไม่อยู่ในระบบพรรคการเมืองแล้วทุย พี่น้องครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมา ถลกหนังทาเกลือให้ชัดๆวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นายอภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าผู้นำฝ่ายค้านในรัฐบาล วิพากษ์วิจารณ์นายสมัคร หกข้อ แปดข้อ เก้าข้อ เก้าข้อที่ด่าในสมัคร เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พี่น้องวันนี้กรรมตามสนอง เพราะเก้าข้อที่ด่าในสมัครนั้น เป็นเก้าข้อที่ตัวเองทำทุกเรื่องพี่น้อง เดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังเป็นข้อข้อ เวทีนี้มีแต่ความจริงใช่ไหมใช่พี่น้อง เวทีนี้ไม่โกหกตอแหลหลอกลวง เวทีนี้พูดวันนี้กับพูดปีข้างหน้าไม่มีผิดแผกไปเลย เราพูดได้ตลอดเวลาเรายืนยันได้ตลอดเวลาพี่น้องครับ วันนี้ เอ แบค โพลออกโพลออกมาอันหนึ่งน่าสนใจมากพี่น้อง วันนี้พรรคประชาธิปัตย์อภิสิทธิ์เวชชาชีวะอาจจะขี้ไม่ออก เพราะ เอ แบค โพลแต่ก็ไม่แน่ เพราะคนพรรคประชาธิปัตย์เดี๋ยวนี้ขี้ไม่ต้องเบ่งก็ออกแล้ว รู้ใช่ไหม พี่น้องครับ เอ แบค โพลน่าสนใจ เขาถามบอกว่า เลือกตั้งงวดหน้า จะเลือกใคร ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ บอกไม่เลือกพรรคการเมืองใดเลย ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วพรรคประชาธิปัตย์ล่ะ ทำโพลทุกครั้งต้องมี สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ว่าเลือกพรรคประชาธิปัตย์วันนี้เหลือ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พี่น้อง จาก สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เหลือแค่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมไม่อยากใช้คำว่าสมน้ำหน้า เพราะว่าสมน้ำหน้ามันยังน้อยไปกับการกระทำใช่ไหมพี่น้อง ไอ้ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เขาจะเลือกลดลงเหลือ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมว่าพอใกล้ๆจะเหลือเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นเพราะนายอภิสิทธิ์และนายสุเทพเทือกสุบรรณเท่านั้นเลยใช่ไหมใช่ เหยียบศพประชาชนขึ้นไปเป็นใหญ่ ขึ้นไปเป็นใหญ่ แล้วถุยน้ำลายและเยี่ยวรดศพประชาชน ดูถูกพี่น้องประชาชน ขึ้นมาปั๊บก็บอกว่าเสื้อเหลืองเสื้อแดงเป็นตัวป่วนเมืองอยากจะเป็นพระเอกใช่ไหมใช่พี่น้อง ใครเป็นตัวป่วนเมืองไม่สำคัญเท่ากับว่าเขาแต่ละฝ่ายมาต่อสู้เรียกร้องเพื่ออะไร เสื้อเหลืองเขาเรียกร้องเรียกร้องความเป็นธรรมเรียกร้องหลักการ ที่สุดไอ้ที่พวกมึงได้เป็นรัฐบาลก็เพราะว่าสิ่งที่เสื้อเหลืองเขาเรียกร้องกัน หลักนิติรัฐต้องเป็นหลักนิติรัฐ ผมไม่แทรกแซงกระบวนการยุติธรรม แต่ดันทะลึ่งออกหนังสือสำนักนายกไปเรียกอัยการเรียก ดี เอส ไอ มาประชุมเพื่อที่จะกลับมติยกเลิกภาษีฟิลิปมอริส หกหมื่นแปดพัน ล้านไหนมึงบอกมึงไม่แทรกแซงไงล่ะ ไม่แทรกแซงเคยมีไหมในประวัติศาสตร์ไทยที่มีมติครม.ให้เสนอให้ศาลให้ประกันตัวพวกเสื้อแดง ก็ฝีมือมันอีกพี่น้อง ฝีมือมันทั้งนั้น ประกันตัว เรียงหน้ากันเข้ามาบางคนก็ไม่ต้องเสียเงินประกันเลยแม้แต่บาทเดียวก็ปล่อยตัวไป นี่คือฝีมืออภิสิทธิ์เวชชาชีวะ มาวันนี้ ทำร้ายทำลายประชาชน จนกระทั่งวันนี้ประชาชนที่ตัวเองคิดว่าจะลงเสียงให้ตัวเองเหลือเพียง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไอ้ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือไอ้พวกโง่ๆทั้งหลายอะ จนวันนี้ยังดูไม่ออกว่ารัฐบาลชุดอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนั้นเลวกว่าทุกๆรัฐบาลตั้งแต่ประเทศไทยมีมา นอกจากขายชาติแล้วยังโกงชาติด้วยใช่ไหมใช่พี่น้อง นี่มันทั้งขายทั้งโกงเลยหาได้ที่ไหน พี่น้องครับ วันนี้ เมื่อบ่ายสามโมงเย็นผมขึ้นเวที ผมพูดอยู่คำหนึ่ง และผมยังหมายความเช่นนี้ วันนี้ เราถอยไม่ได้อีกแล้วใช่ไหมใช่ จะมีกี่กองร้อยกี่กองพันมาเถอะมาให้หมด โดยเฉพาะไอ้พวกขายชาติทั้งหลายไอ้พวกนายพลกองบัญชาการตำรวจนครบาลที่คอยรับใช้สุเทพเทือกสุบรรณเวลามาสลายมาด้วยนะอย่าหายไป เอาพี่น้องอย่าเสียเวลาเดี๋ยวพันคูณมีเขามีข้อมูลทีเด็ด พรุ่งนี้ผมจะมาฉีกเป็นข้อข้อให้เห็น ว่าเป็นเวรกรรมของชาติบ้านเมืองเป็นเวรกรรมที่เรามีนายกที่ชื่ออภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ผมไปค้นข้อมูลมา ผมนึกว่ามันจะเพิ่งเปลี่ยนเมื่อไม่กี่ปีนี้เอาตายหาสันดานเดิมเป็นมาตั้งนานแล้วตั้งแต่สิบกว่าปีที่แล้วก็เป็นคนกระล่อนตอหลดตอแหลมาตลอดเป็นเพียงแต่ว่าเรามองไม่เห็นเรามาเห็นก็ต่อเมื่อมันมีอำนาจเมื่อมันมีอำนาจแล้วความที่อยากมีอำนาจทำให้มันไม่ละเว้นที่จะโกหกตอแหลทำทุกอย่างให้ตัวเองนั้นสามารถเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ต่อไปได้ แม้กระทั่งเมื่อกี้นี้ ที่เจิมศักดิ์เติมศักดิ์เขาพูดถึงอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ถ้าแน่จริง ถ้ายังมีความเป็นลูกผู้ชายเหลืออยู่บ้าง ให้ลาออกพร้อมอาจารย์สมเกียรติพงษ์ไพบูลย์สิใช่ไหมใช่พี่น้อง ไม่แน่จริงนี่ ชอบใช้กติกาพรรคมาบีบก็ไอ้กติกาพรรคของคุณเนี่ยมันเป็นกติกาขายชาติทำให้ชาติไทยเสียแผ่นดิน พี่น้อง เราเคยมีคนโกงชาติ วันนี้เรามีทั้งขายชาติและโกงชาติพี่น้อง เมื่อวันที่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง พรรคประชาธิปัตย์ออกกฎหมาย สิบเอ็ด ฉบับยกประเทศไทยให้ต่างชาติเราเรียกกฎหมายนั้นว่ากฎหมายขายชาติพรรคประชาธิปัตย์ผมเล่าให้พี่น้องฟังมาตั้งสองสามครั้งแล้วเมื่อก่อนที่ผมจะรักษาตัวเมื่อสองสามวันที่แล้วผมบอกแล้วไอ้พรรคนี่มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ เรื่องเล็กๆเรื่องเร็วๆเล็กๆมันไม่ทำมันชอบทำเรื่องเร็วๆที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมันทำตั้งแต่เสียปราสาทเขาพระวิหารในยุคหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมช มันขโมยแผ่นดินของคนไทยสปก สี่ศูนย์หนึ่ง เอาไปให้เศรษฐีบางคนที่ภูเก็ตยกให้เขา มันร่างกฎหมายขายชาติเพื่อยกประเทศไทยให้กับฝรั่ง มันยกทรัพย์สินสมบัติของคนไทยที่มันยึดมาเลหลังให้ฝรั่งในราคาถูกแล้วให้กลับมาขายคนไทยในราคา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วงวดนี้มันมายกดินแดนให้เขมรต่อและ ถัดมามันโกงภาษีช่วยฝรั่งโกงภาษีอีก หกหมื่นแปดพัน ล้านแล้วมันให้พวกมันโกงเรื่องราคาน้ำมันปาล์มให้ประชาชนคนไทยทั่วประเทศไทยต้องเดือดร้อนซื้อน้ำมันปาล์มแพงเจ็ดข้อนี่มันเป็นเรื่องร้ายกาจถ้าเป็นสมัยโบราณอย่าว่าแต่ตัดหัวเจ็ดชั่วโคตรเลยเขาตัดหัวกุดหัวกันทั้งตระกูลตลอดไปชั่วนิรันดร เอาถึงเวลาที่จะเล่า ให้พวกประชาธิปัตย์และพวกตำรวจรู้ว่ามีใครมามั่งที่นี่ เอาป้ายหายไปไหนป้ายหายไปไหน พันธมิตรนาเกลือ พันธมิตรปราณบุรีพันธมิตรกำแพงเพชร พันธมิตรสงขลา พันธมิตรสงขลาไปไล่ไอ้สิริโชคออกจากสงขลาซะอย่าให้มันอยู่สาไกสงขลากู้ชาติ พันธมิตรบ้านโป่งนครนายก พันธมิตรอ่อนนุช พันธมิตรพัทยานาเกลือพะเยาเพชรบุรีน่านกาญจนบุรีภูเก็ตชุมแสงหนองแคละลี ลูกพระเจ้าตากสินกาญบุรีพันธมิตรกระบี่พังงาพันธมิตรมุสลิมหน้ารามพันธมิตรชาหน้าทาวเชียงดาวเชียงใหม่ระลีโสธร อุทัยธานีบุรีรัมย์เชียงใหม่โพธาราม พันธมิตรบ้านบึงอุตรดิตถ์จันทบุรีสุราษฎร์ธานีไม่เอาเทพเทือกอุทัยธานีลำปางสัตหีบ ชาวปทุมพันธมิตรนครนายกสมุย พันธมิตรปทุม พันธมิตรอะไรเนี่ยมองไม่เห็น พันธมิตรหัวหินบรรพตพิสัยเอาเพิ่งเห็นบรรพตพิสัย ปราจีนชัยภูมิ บ้านแหลมเปล่า พันธมิตรบ้านแหลมอรัญข้างหลังไม่เห็นเห็นชุมแพสิงห์บุรี ฉะเชิงเทราอ่างทอง บัวใหญ่โคราชพนัสนิคมภูเก็ตโคราชพังงาลาลีเพชรบูรณ์ลูกผู้ลูกพ่อขุนผาเมืองป่าละอูหัวหิน เอา พร้อมยังเลยพันธมิตรเลยพันธมิตรระยอง พิษโลกพิษโลกพิษโลก พิษโลกโคราชโคราช มาพี่น้อง เรามาร้องเพลงกันพันธมิตรกรุงเทพ รู้แล้วนะจะแกล้ง
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว
พี่น้องครับ การต่อสู้ของเราครั้งนี้ งวดเข้ามาทุกทีแล้ว การที่เขาต้องการสลายตัวพวกเรานั้นเป็นเพราะว่า อย่างน้อยที่สุดคนที่เคยลงคะแนนเสียงให้เขาถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้เหลือ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นเพราะฝีมือพวกเรา เป็นเพราะฝีมือเวทีนี้ เอ เอส ที วี เขาให้พวกเราอยู่ต่อไม่ได้ ทั้งๆที่พวกเรามาพวกเรามาสู้เพื่อไม่ให้เสียดินแดน สิ่งที่พวกเราเรียกร้อง ว่าคุณยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม เมื่อไหร่เราก็สลายตัวทันทีใช่ไม่ใช่พี่น้อง เพียงแค่นี้เขาก็ไม่ยอมทำให้ ที่เขาไม่ยอมทำให้เพราะพวกเขากำลังอยู่ในขบวนการขายชาติขายแผ่นดิน พี่น้องเห็นสันดานนักการเมืองหรือยัง วันนี้พรรคภูมิใจไทยพรรคชาติไทยพัฒนาบรรหารศิลปอาชากับเนวินชิดชอบจับมือกันแล้วบอกว่าพร้อมที่จะเข้าสู่สนามเลือกตั้งและร่วมมือกันเพื่อการปรองดองเห็นไหม เห็นหรือยังพี่น้อง ผมอยากจะให้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะไอ้คนที่กอดเอวกับนายเนวินหรือนายเนวินกอดเอวคุณไม่รู้ว่ามันกอดข้างหน้าหรือกอดข้างหลังแต่ว่า แต่ว่า วันนี้มันพิสูจน์ชัดเจน ว่าคุณผิดมาตั้งแต่ต้น ตั้งแต่คุณมามีอำนาจแทนที่คุณจะยืนอยู่บนความถูกต้องแทนที่คุณจะยืนอยู่ข้างประชาชนที่สู้เพื่อความถูกต้องและสู้ให้ชาติบ้านเมืองคุณกลับไม่คุณกลับเอาการเมืองมาเล่นคุณเอาการเมืองมาเล่นเพราะคุณต้องการเป็นพระเอกทางการเมือง คุณต้องการให้เห็นว่าในประเทศไทยนั้นพวกคุณก็คือคนที่ คนที่รักสงบเพราะฉะนั้นแล้วสองฝ่ายทะเลาะกันคุณคือคนกลางที่มาจัดการทั้งสองฝ่ายโดยคุณไม่ได้พิจารณาเลยแม้แต่นิดเดียวว่าแต่ละฝ่ายนั้นเขายืนอยู่บนพื้นฐานอะไรบ้าง อีกฝ่ายหนึ่งยืนอยู่บนพื้นฐานการแก้รัฐธรรมนูญเพื่อเอาทักษิณกลับมาอีกฝ่ายหนึ่งยืนอยู่บนหลักการแห่งความถูกต้องไม่ให้มีการแก้รัฐธรรมนูญและมาจนวันนี้ฝ่ายนี้ฝ่ายรักชาติรักบ้านรักเมืองก็เป็นฝ่าย ที่ออกมาสู้เพื่อปกป้องแผ่นดินคุณก็มองไม่เห็นนอกจากคุณมองไม่เห็นแล้วคุณยังทำตัวชั่วช้าสารเลวเพื่อที่จะขายบ้านขายแผ่นดินขายชาติขายบ้านขายเมืองและในที่สุดคุณก็ร่วมในการโกงชาติเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันนี้ที่เรามาที่นี่อย่างที่ผมบอกเราถอยไม่ได้เด็ดขาดพี่น้องพี่น้องสู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้พี่น้อง อย่ายอมแพ้พี่น้อง